มอง ลองมองดูรอบกายเรา ผู้คนที่เจอเรื่องเศร้ามีมากมาย เจ็บ แต่ยังต้องสู้กันต่อไป เคยมีอีกวันก็หายใช่เรื่องแปลก บางคน ถลำล้มลงชีวิตเลยหมดความหมาย ลองกับใจเวลาจะพาให้ดี วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา หาหนทางเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตของเราเปลี่ยนไป ความดีจะถูกจำไว้ด้วยเวลา
นี่บัง ดูดิ บังกัสเขาเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำอ่ะ ผมว่าต้องมีอะไรแง่ๆเลย
ไม่ต้องตื่นเต้นหรอก เห็นเปลี่ยนเป็นเหลืองบ้างแดงบ้าง ออกจะบ่อยนะ
ผมว่าครั้งนี้มันไม่ปกตินะบัง เห็นโพสต์แปลกๆมาเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย เหมือนจะนอยๆออกแนวน้อยใจใครสักคนน่ะ ผมว่าเราไปถามเขาดีไหมเผื่อช่วยอะไรเขาได้
บังว่าอยู่เฉยๆก่อนดีกว่า กัดมันเคยปิดอะไรใครซะที่ไหนล่ะ ยิ่งเราทำเป็นเฉยๆอะนะ ที่ค้านก็จะวิ่งมาเล่าให้ฟังทั้งหมดอะ ไม่งั้นอกแตกตายแน่ๆ
โอ้ย โอ้ย
นี่บัง เป็นอะไรก็ว่ามาดิ
เอาไม่มีอะไร
เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นสีดำขนาดนี้แล้วบอกไม่มีอะไรเนี่ยนะ
อ้าว นี่เองแอบส่องเฟซบังด้วยเหรอ
นี่บัง จะเล่าไม่เล่า ถ้าไม่เล่าผมไม่ได้ทำอย่างอื่น
ก็โปรเจกต์ก่อนจบที่ทำส่งอาจารย์นะสิ บังอุตส่าห์ค้นคว้าแทบตายอดนอนเป็นเดือนๆและยังลงทุน ค้นคว้าข้อมูลไปเก็บข้อมูลมาด้วยตัวบังเองทั้งหมดเลยแต่สุดท้ายไงอ่ะ อาจารย์ก็หาว่าบังอ่ะ ไปลอกวิทยานิพนธ์จากเมืองนอกเขามา
บังก็เลยจิตตก แล้วก็ต้องมาโพสต์แบบนี้เนี่ยนะ
ก็แค่อยากระบายในพื้นที่ส่วนตัวก็แค่นั้นแหละ
ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองกำลังเสียใจ อยากจะบอกชาวโลกให้รู้ ว่างั้น
ผมไม่อยากเป็นคนเก็บกดนี่บัง ดูสิ โพสต์ปุ๊บเห็นไหมล่ะ ข้อความให้กำลังใจมาเพียบเลย
โอ้โห ผู้ติดตามมึงเยอะจังอะ อยากเป็นเน็ตไอดอลแบบบังบ้างอะ
มีอะไรก็เก็บไว้บ้างก็ได้ ทำอย่างเงี้ย มันเหมือนตีโพยตีพายในบททดสอบยังไงไม่รู้นะ
ก็ผมไม่เก่งเหมือนบังนี่ มีคำคมอะไรเด็ดๆที่เกี่ยวกับการสู้ชีวิตบ้างไหมล่ะ ยืมมาโพสหน่อยสิ อ่ะไม่ต้องละ เดี๋ยวไป search เอาใน Google ก็ได้
ชีวิตมันต้องยุ่งยากขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยบัง เป็นไรปะเนี่ย
อ๋อ เป็นไรหรอก พอดีช่วงนี้งานเยอะบางนอนดึก ร่างกายมันเลยไม่ค่อยฟิต
ทำไมมันถึงได้ซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรอย่างนี้วะ
เป็นไรอีกล่ะบัง
ก็ตอนขับรถเข้ามาในซอย รถมันดันเหยียบตะปู พอเปิดประตูลงไปดูว่าแค่นั้นน่ะมอไซค์อยู่ที่ไหนมาไม่รู้อะ เปี้ยง ชนประตูนี่ดูเห็นไหม หนีบมือเลยเนี่ยเป็นแผลเลยเนี่ย
แกก็เป็นแบบนี้ทุกที บังบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเวลาจะเปิดประตูรถอ่ะให้มองซ้ายมองขวา นี่ดีนะแค่เจ็บมืออ่ะ
ก็ไอ้นั่นน่ะบังคนนั้นน่ะมันไม่ดูตาม้าตาเรือเองอ่ะทำไมบังต้องมาโทษผมด้วยอ่ะ ชมิด เองมาถ่ายรูปมือบังสิ
โอ้โห มือก็ไม่ได้เจ็บอะไรเยอะแยะถ่ายเองก็ได้
น่าช่วยไม่น้อยช่วยหน่อยดิ ดู ถ่ายตรงเนี่ยตรงแผลนะถ่ายจะชัดเลย
อ่ะเสร็จแล้ว
จะถ่ายให้โชว์ดิ เจ็บมือไม่เท่าไหร่ แต่เจ็บใจใครจะทน เฮ้ยไม่เอาละ เอาอะไร รูปยางรั่ว ยางอยู่ในสภาพนี้ แนะนำ อู่ไหนดี ครับ
เอ้า ก็อู่ปากซอยหน้าบ้านเรานี่ไง อู่ประจำบังแม่เหรอ
โพสต์แบบนี้ เรียกแขกดี เดี๋ยวเขาก็จะมาถามเองอะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเราก็ค่อยเล่ารายละเอียดให้เขาฟัง มันจะได้ดูเหมือนกับคนไม่โวยวายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆไง
ยางรั่วก็เอาไปปะ จะมาเป่าประกาศให้คนอื่นเขารู้ทำไม เสียเวลาที่จะต้องให้คนอื่นเขาคอยมานั่งถามไถ่
<laughs> ความเผือกอะ มันอยู่ในสายเลือดทุกคนอยู่แล้ว เขาคงไม่มาห่วงเรื่องเสียเวลาหรอกบัง
เฮ้ยบัง บัง เป็นอะไรหรือเปล่าบัง บัง บังก็เป็นมะเร็งปอด
มะเร็งปอด ระยะอะไรแล้วเนี่ย
ระยะที่2แล้วอะ
ทำไมถึงไม่ยอมบอกกันบ้างอะ ถ้าเกิดบังจะทำให้ทุกคนช็อกอะนะ บอกเลยบังอะทำสำเร็จแล้ว
จริงๆอาการก็คงไม่ทรุดเร็วขนาดนี้หรอกถ้าไม่โดนบททดสอบอย่างอื่นรวมไปด้วย
บททดสอบอะไร
โรงสีตระกูลเราโดนหุ้นส่วนโกง ขาดทุนเกือบ10 ล้าน
ฮะ เรื่องใหญ่ขนาดนี้ บังยังจะปิดอีกเหรอ
บังก็ไม่ได้อยากจะปิดหรอกนะ แต่ปัญหาแบบเนี้ย ถ้าบอกน้องๆไป ก็เกรงว่าจะเครียดกันเปล่าๆ
ก็เลยเก็บความเครียดไว้คนเดียว กะว่าจะเล่นบทพระเอกคนเดียวเลยว่างั้น
ผู้รู้ท่านเคยบอกไว้ สามอย่างที่ผู้ศรัทธาจะต้องปกปิดไว้เป็นความลับคือ เมื่อชีวิตถูกทดสอบด้วยความยากลำบากในสิ่งต่างๆ เมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บป่วย และสุดท้าย เมื่อได้บริจาคออกไป
บังก็เลยต้องเก็บเรื่องเหล่านี้ไว้เป็นความลับครับ
บางว่าการปกปิดสิ่งเหล่านี้ไว้ มันแสดงให้เห็นว่าเราเป็นบ่าวที่ยอมรับการกำหนดของอัลลอฮ์ การมีสติ และไม่โวยวายในวินาทีแรกที่ถูกบททดสอบ นั่นแหละ คือเครื่องพิสูจน์ว่าเราเป็นบ่าวที่อดทนอย่างแท้จริง
บังนี่สุดยอดจริงๆเลย เก็บเรื่องหนักๆแบบนี้ ไว้เป็นความลับได้ยังไงก็ไม่รู้
ยังไงตอนนี้มันก็ไม่ได้เป็นความลับแล้ว งั้น หมอนัดตรวจครั้งหน้าเนี่ยผมไปด้วยนะครับ
งั้นผมไปด้วย เราเหลือแค่3คนแล้วบัง ขอผมสู้เคียงข้างกับบังด้วย
ขอบใจพวกแกมากนะ
งั้นผมขอถ่ายรูปลงเฟซหน่อยนะบัง ทุกคนจะได้รู้ว่าครอบครัวเรารักกันมากแค่ไหน
วันเวลามันยังไม่ใช่คำตอบถึงแม้เวลาเปลี่ยนไป แต่ใจไม่เคยไขว่คว้าสอหา แต่ตัวเราเองจะพ้นไปได้ด้วยจิตศรัทธา